เป็นผู้หญิงนะที่ถูกอดีตแฟนเนี่ยทำร้ายจนเธอเนี่ยเจ็บหนัก แล้วก็ยังมีการปล่อยคลิปประจานนะครับ แน่นอนเธอไม่ได้อยู่เฉยเข้าแจ้งความไปแจ้งความไว้ถึง 3 สน.แต่ปรากฏว่าเวลาผ่านไปเนี่ยครับ ฝ่ายชายยังคงลอยนวลเธออยู่ไม่เป็นสุขนะครับ ต้องมาลุ้นว่าวันไหนจะมีคลิปออกมาพม.ก็เลยเข้ายื่นมือนะช่วยเหลือครับ สภาพร่องรอยนะที่โอ้โหดูตาช้ำปูดบวม บริเวณเบ้าตาอะไรต่างๆ ห่อเลือดด้วยนะครับ เธอบอกแทบจะลืมตาไม่ได้นะครับ หญิงคนนี้อายุ 31 บอกว่าถูกอดีตแฟนหนุ่มเนี่ยทำร้ายร่างกายเจ็บหนักมาแล้วถึง 4 ครั้ง
ค่ะ
และที่จำฝังใจคือมีการเอาของแข็งมาฟาดมาเตะมาต่อย เป็นการหยามศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง
ค่ะ
โดนบังคับให้กราบเท้า แล้วก็ยังกระทืบหัวซ้ำจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมาแล้วครับ ทีนี้ถามว่าตอนที่รู้จักกันตอนแรกรู้จักกันได้ยังไง มันเริ่มต้นมาจากโซเชียลครับนะรู้จักกันผ่านทางสื่อออนไลน์คบหากันมาได้ประมาณ 3 ปี ช่วงแรกๆก็ปกติดี แต่พอเข้าช่วง 2 ปีหลังเนี่ยฝ่ายชายต้องคดีนะต้องคดีความพรากผู้เยาว์แล้วก็มีการปล่อยเงินกู้แล้วไม่ได้เงินตามที่ต้องการ ก็เริ่มเครียดเริ่มกดดัน กล่าวหาว่าเธอเนี่ยมาหลอกเงินนะไปจนหมดตัว แต่เธอก็ทนเรื่อยมา ปรากฏว่าถูกทำร้ายหนักขึ้น แต่ละครั้งก็มักจะมีการใช้กำลัง สาวหมัดต่อยกันไม่ยั้งฟกช้ำไปทั้งตัว มีครั้งหนึ่งเธอทนไม่ไหวหนีไปอยู่กับพ่อที่บ้าน แต่ฝ่ายชายก็ยังตามราวีนะเอาเธอเนี่ยกลับมาอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังทำร้ายปล่อยภาพลับนะประจานลง Facebook เป็นภาพขณะมีอะไรกันอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ไปถึงกลุ่มไลน์บริษัทนะทำให้เธออับอายขายหน้านะครับแล้วก็ยังมีการขโมยโทรศัพท์ของเธอเนี่ยไปโอนเงินโดยใช้แอปธนาคารโอนเงินออก จากบัญชีเธอไปจนเกลี้ยงบัญชีเลย ทีนี้ก็ อย่างที่บอกว่าแจ้งความไว้ 3 สถานีตำรวจ แต่ว่ามันไม่คืบหน้า ก็เลยต้องไปร้องนะครับกับทางพม.ให้ช่วยครับ
เขาพยายาม ทำลายทุกอย่างที่ ชีวิตหนูมีบางครั้งหนูก็กลัวว่าเขาจะมาที่บ้าน ไปตามที่ทำงานตอนนี้คือเขาอะลาออกให้หนูเรียบร้อยแล้วคือหนูไม่มีงานทำ
หมายถึงเข้าไลน์
เขาเอาไลน์หนูไปลาออกให้ที่บริษัทอะค่ะ
ทักไปในกลุ่มเลย
ใช่ค่ะใช่ทักหาทุกคนเลยที่หนูมีในไลน์บอกว่าหนูขอลาออก ค่ะแล้วก็ตอนนี้หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าหนูก็อยู่กับพ่อสองคน ถ้าวันใดวันหนึ่งเขากลับมาอาละวาดอีกแล้วรูป Facebook ของหนูปล่อยออกไปอีกอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่รู้ต้องทำยังไงเพราะหนูปิด Facebook ไม่ได้เพราะว่าเครื่องหลักอยู่กับเขาตอนนี้หนูไม่มีโทรศัพท์ทำอะไรไม่ได้เลย
นี่นะฮะท่านธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ไปช่วยนะครับลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมงาน พาไปติดตามความคืบหน้าคดีนะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในความดูแลของพม.แล้วเรียบร้อยครับ
เราพามาเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดี อันที่สองเนี่ยพี่ให้ทางกรมพม.เรื่องดูแลเรื่องสตรีเนี่ยเอามาเข้ามาช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย และต่อมาก็คือ เอาชุดคุ้มครองพยาน เพราะว่ามันเขารู้จากบ้านน้องอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ในเขตร่มเกล้าอ่ะเราเอาชุดคุ้มครองพยานมา แล้วก็ ให้น้องเขาไปขึ้นเรื่องของการขอรับเงินเยียวยาด้วยในส่วนหนึ่งที่ เพราะว่าเวลานี้น้องเองไม่มีสตังค์
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนะครับ เธอไปแจ้งความไว้ที่สน.สุทธิสาร มีนบุรี แล้วก็ร่มเกล้านะครับ ยังไม่มีความคืบหน้าในมุมของผู้เสียหายก็ร้อนใจนะครับ แล้วก็ยังมีการพานะลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ในวันที่ถูกอดีตแฟนเนี่ยทำร้ายร่างกายในปั๊มน้ำมันด้วยครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอันตรายและรุนแรงกับร่างกายและจิตใจแบบนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าเขาไม่พยายามออกมาก็ไม่ใช่เขาพยายามหลายครั้งแล้วแจ้งความก็ถึง3ครั้ง3คราจนณตอนนี้เนี่ยเรื่องมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะให้คือเร่งรัดกันหน่อยในด้านของคดีนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ